ทริปของเราจะเป็น3วัน2คืนนะคะเราก็คือพยายามที่จะสร้างความหลากหลายนะคะในอาหารแต่ละเมนูนะคะสำหรับเซตที่2นี้นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยข้าวก่อนนะคะอาจจะเห็นว่าเซตแรกเนี่ยเราจะเป็นท็อปปิ้งด้วยคีนัวนะคะเซตที่2เราจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ท็อปปิ้งด้วย
อืม ใส่ถุงได้แล้ว
งาขาวคั่วนะคะอันนี้ก็จะเสริมแคลเซียมนะคะต่อมานะคะอาหารอื่นนะคะก็จะเป็น
ท่านลอง เย็นก็อร่อยใส่ถุงกลับบ้านได้ครับ
เมนูเซตอาหารเช้านะคะอยากจะให้ทานเรียงกันไปนะคะอย่างเซตอาหารเช้าเนี่ยก็จะเริ่มจากอาจจะเป็นข้าวต้มนะคะซึ่งจะแตกต่างจากเซตที่1นะคะอันนี้จะเป็นข้าวต้มที่
อืมอืมใช่เมื่อกี้มีข้าวต้ม
เราจะใส่ธัญพืชรวมลงไปด้วยนะคะก็จะมีลูกเดือยนะคะมี
อืม
ถั่วแดงนะคะแล้วก็
อืมอืม
จะมีหมูสับค่ะอันนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม
ส่วนอันต่อไปนะคะจะเป็นเมนูที่เริ่มจาก ต้มส้มค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลากระพงนะคะซึ่งตัววัตถุดิบเนี่ยปลากระพงกับปลาช่อนนะคะแล้วก็สามารถสร้าง story ที่เป็นเรื่องราวของจังหวัดฉะเชิงเทราได้นะคะก็คือแม่น้ำบางปะกงของเรานะคะซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเป็นแม่น้ำที่มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะเป็นน้ำกร่อยนะคะแล้วก็จะมีปลากระพงนะคะสามารถเพาะเลี้ยงได้นะคะ อันนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น ปลาช่อนนึ่งสมุนไพรค่ะนะคะนี่ก็เป็น story ของปลาช่อนเมืองแปดริ้วนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นตัวผัดผักรวมมิตรนะคะอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่เซตในส่วนของ มังสวิรัติค่ะก็จะมีเต้าหู้กรอบนะคะแล้วก็จะเป็นผักรวมนะคะต่อมานะคะจะเป็นเซตน้ำพริกหนุ่มค่ะนะคะน้ำพริกหนุ่มเป็น
นี่พี่หนุ่ม
ปลาทูย่างนะคะอันนี้นะคะ
อืม
ต่อมานะคะก็คือจะเป็นในหมู่ของซุปค่ะซุปก็จะมีต้มจืดสาหร่ายนะคะเต้าหู้หมูสับนะคะตบท้ายด้วยเป็นผลไม้ค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นเซตในวันที่2นะคะสำหรับทริป3วัน2คืนนะคะก็ขออนุญาตทุกท่านนะคะทานให้อร่อยนะคะขอบพระคุณค่ะ เป็นขนมค่ะ
ขนมอีกเหรอ
เซตต่อไปจะเป็นขนมนะคะเราจะทานของหวานสลับกับของคาวนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ลิ้นเราแบบว่า
โอ้โห นี่ปลากับนี่ปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่
ชินกับรสชาติใดรสชาติหนึ่งนะคะจะได้มีความแตกต่าง มีขนมอีกค่ะ
อ่า